ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ตามที่นะครับทราบนะครับที่ผมก็เคยเอามานำเสนออยู่ตลอดเรื่องของการลุกที่สปก.ในหลาย ๆ ที่ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับว่าตอนนี้ก็ผ่านมานะครับเกือบห้าเดือนแล้วนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับเปลี่ยนแปลงแต่ก็ล่าสุดนี้ก็ยังต้องบอกว่าก็ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้ลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนและมีการจับนะครับบุคคลที่กระทำความผิดและนอมินีต่างๆก็ขอให้ทำอย่างนี้ตลอดไปนะครับในพื้นที่ต่างๆตรวจสอบสปก.ทั่วประเทศว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์นะครับที่ไม่ได้ให้ไปให้ชาวบ้านเนี่ยทำนะครับมาหากินจริงๆหรือเปล่าประกอบสัมมาอาชีพจริงๆหรือเปล่าไม่ได้เป็นที่อยู่อาศัยจริงๆหรือเปล่าแต่อยู่ในมือของนายทุนหรือเปล่าเป็นโรงแรมเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทอะไรหรือเปล่าขอให้เจ้าหน้าที่ ดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับผมเองก็พยายามจะติดตามมีอะไรเคลื่อนไหวก็พยายามที่จะเอามาบอกกับทุกคนนะครับปฏิบัติการล้างบางเจ้าหน้าที่สปก.โคราชออกหนังสือสิทธิ์ให้นอมินีเอื้อนายทุนเป็นแค่เฟสแรกนะครับเตรียมขยายผลต่อในเฟสสอง ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่กองบังคับการบก.ปปป.นะครับพลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้วรองผบชก.พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนะครับประสงค์เฉลิมพันธ์ผบก.ปปป.พันตำรวจเอกธนัทชนนะครับเก่งกสิกิจนะครับผบก.สาม บก.ปปป.นายจักริดต้นเลิศผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปป.ปปชนะครับนายเอกชัยเกษมสุขทวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการปปท.พันตำรวจโทนะครับสิริพงศ์ศรีตุลาผู้อำนวยการกองปราบการทุจริตในภาคสองในภาครัฐ สองร่วมกันแถลงผลการนำกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายนะครับจำนวนทั้งหมด สิบสี่ จุดในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาอุดรธานีและกรุงเทพมหานครสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการออกหนังสือที่ดินสปก.โดยมิชอบจำนวนสี่รายประกอบด้วยนายอัคเดชเรียนหินอายุ ห้าสิบหก ปีเจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมานางวิไรรักษ์บุตรดาอายุ ห้าสิบสาม ปีเจ้าหน้าที่นิติกรชำนาญการพิเศษนายปีชาประภานุกูลอายุ หกสิบเอ็ด ปีเจ้าหน้าที่นายช่างสำรวจอาวุโสและนายโชคชัยมณีจันทาอายุ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ปีเจ้าหน้าที่นายช่างรังวัดตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามข้อหาเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจโดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบพันตำรวจเอกธนัชชนนะครับกล่าวว่าสำหรับคดีนี้จะ เราสืบสวนมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดเวลาตั้งแต่เดือนกันยายน สองห้าหก มีการรวบรวมพยานหลักฐานจนนะปรากฏอย่างแน่ชัดว่ามีการกระทำความผิดจึงขออำนาจศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสี่รายหลังพบมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องในการออกหนังสือที่ดินสปก.โดยมิชอบก่อนนำมาสู่ขบวนการบูรณาการกำลังร่วมกันกับหลายฝ่ายเข้าปิดล้อมนะครับตรวจค้นจับกุมนะครับพร้อมยึดพร้อมกับตรวจยึดเอกสารหลักฐานต่างๆรวมไปถึงหมุดหมายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หมุด ส่วนชาวบ้านที่เป็นนอมินี สิบสาม คนขณะนี้อยู่ในสถานะเป็นผู้ให้ถ้อยคำซึ่งต้องดูการพิจารณาดูความเชื่อมโยงและเจตนาอีกครั้งว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่รวมถึงพิจารณาว่าคำให้การของคนเหล่านี้มีประโยชน์ต่อรูปคดีมากน้อยเพียงใดหากให้การร่วมมือดีก็อาจจะมีการพิจารณากันไว้เป็นพยานส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคนลงชื่อรับรองนะความเป็นเกษตรกรให้กับนอมินีจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยหรือไม่นั้นอยู่ในระหว่างการพิจารณา พลตำรวจตรีประสงค์กล่าวว่าสำหรับหมุดที่ดินสปก.ที่ตรวจยึดได้จากบ้านของหนึ่งในผู้ต้องหาเราพบเจอหมุดชุดนี้อยู่บนหลังรถกระบะพร้อมอุปกรณ์คล้ายกำลังเตรียมจะนำไปปัก ซึ่งหลังจากนี้ต้องเร่งพิสูจน์ให้ทราบได้ว่านะครับหมุดที่ดินของหลวงเหล่านี้มาอยู่กับผู้ต้องหาได้อย่างไรเนื่องจากผู้ต้องหาคนดังกล่าวเกษียณอายุราชการไปปีกว่าแล้ว พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่าสำหรับเคสนี้ถือเป็นเฟสแรกที่เราดำเนินการเพราะได้รับเรื่องร้องเรียนถึงปัญหาดังกล่าวมานานและเด่นชัดพิลึกพิลั่นเคสที่เราไปจับเป็นเพียงแค่สารตั้งต้นเท่านั้นซึ่งหลังจากนี้ยืนยันว่าจะมีเฟสสองในพื้นที่อื่นๆอีกเพราะปัญหาดังกล่าวจะต้องถูกปัดกวาดให้หมดสิ้นไปก็ขอเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่นะครับวันนี้ตรวจสอบเรื่องของสปก.นะครับการออกที่ดินของสปก.เจ้าหน้าที่ที่ดินที่ออกสปก.เนี่ยมีการเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มนายทุนผู้มีอิทธิพลหรือเปล่านะครับก็ขอให้ทำงานนะครับผมก็จะติดตามเรื่องนี้และมานำเสนอให้ประชาชนได้รู้ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่นะครับยังมีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานแบบตรงไปตรงมารักชาติรักแผ่นดินนะครับอะไรไม่ถูกต้องก็ทำอย่างถูกต้องขอสนับสนุนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ